เมื่อดาราหน้าชื่นอกตรมสุดระทมเพราะรักร้าว ช่วงนี้มีแต่เรื่องน่าชื่นอกตรมของเหล่าดาราที่เคยอยู่ในสถานะเป็นคู่รัก คู่สามีภรรยา หรือบางคู่อาจจะใช้สถานะเพื่อนสนิท แต่ตามความเข้าใจของประชาชนทั่วไป คือคู่แอบรักแอบหวานเงียบเชียบ เอาไว้ให้คนลุ้นจนหัวใจพองโต ซึ่งหลายคู่ต้องหยุดความสัมพันธ์เอาไว้ แต่เหตุผลในเรื่องของหัวใจ บางครั้งคงเป็นสิ่งที่อธิบายยากเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่ารักร้าวของใครจะชี้ช้ำหัวใจของเหล่ากองเชียร์ที่สุด ขอเริ่มที่เรื่องแรกต้องยกให้คู่ชีวิตของดาราและพิธีกรสาวเก่ง อย่างท็อปดารณีนุชกับอดีตสามีอูกฤษที่แต่งงานกันมากว่า 18 ปี ก่อนที่ท็อปจะยอมรับว่าเลิกและหย่ากับสามีมาปีกว่า ด้วยสาเหตุจากปัญหาที่สะสมกันมานาน มันเป็นปัญหาสะสมซึ่งไม่สามารถอธิบายได้จนในที่สุดเราก็เริ่มหมดใจหมดรัก ถามว่าหมดศรัทธาซึ่งกันและกันไหม มันก็คงใช่ เพราะเรารู้สึกว่าชีวิตคู่มันมีช่องว่าง ไม่รู้สึกอยากเห็นหน้ากันอีกต่อไปแล้ว คำสารภาพส่วนหนึ่งจากปากของเธอ ซึ่งลูกชายทั้งสองคนอย่างน้องกัตและน้องแก๊ง เข้าใจทั้งพ่อและแม่ดี และไม่ได้รักและเลือกใครมากกว่ากัน สุดท้ายท็อปบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นเพราะความรักที่หมดอายุ อยู่กันไปก็ไม่เกิดความเข้าใจกัน เจ็บจนจุก มาต่อกันเลยที่คู่เพื่อนสนิทซึ่งเคยใช้สถานะคำว่าศึกษาดูใจ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์มานานกว่า 5 ปี แต่ว่าทุกวันนี้นักร้องหนุ่มกันนภัทรกับนางเอกสาวทิสาวริธิสาลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนคนหนึ่งเท่านั้น เหตุผลที่ต่างฝ่ายขอถอยคนละก้าวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่เท่าที่สามารถตอบได้คือเป็นการตกลงกันทั้งคู่ว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อนคงยืนยาวกว่า ถามว่าลำบากใจไหม สำหรับตัวผมมีบ้างนะ การเป็นเพื่อนแบบนี้มันยืดยาวนะ ที่ผ่านมาเราห่างกันมาหลายครั้งแล้ว ยอมรับว่าผมใจหาย กันตอบ ส่วนสาวทิสาก็ได้เปิดใจความสัมพันธ์ก็เป็นเพื่อนกัน ณ ตอนนี้ก็คุยกันด้วยดีว่าตกลงต่างคนอยากทำงาน อยากใช้เวลาเป็นของตัวเองให้เต็มที่ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันคอยให้กำลังใจกันอยู่ เราก็ยังคงห่วงเขาอยู่ห่างๆ คงต้องใช้เพลงระยะทำใจปลอบทั้งคู่ค่ะ ต้องลงเอยด้วยคำว่าเลิกสำหรับนางเอกสาวเกรซกาญจน์เกล้ากับหนุ่มหล่อไฮโซอย่างก้องกรุณที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมากมายทั้งเรื่องมือที่3เข้ามาแทรกกลางความรักรวมถึงประเด็นนางเอกสาวไปมีกิ๊กร้อนถึงเกรซต้องออกมาเปิดปากชี้แจงว่าไม่มีมือที่3แต่ที่หยุดเท่านี้เป็นเพราะว่าไม่มีเวลาให้กันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สะสมมานานเรามีปัญหาสะสมมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โต เป็นเรื่องของคนสองคน ถามว่าความรักน้อยลงไหม คือเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเกรซต้องมีความรับผิดชอบเยอะ ทำธุรกิจด้วย และพ่อจะไปบวชตลอดชีวิตอีก เราก็มีเรื่องต้องรับผิดชอบมากมาย เกรซบอก หลังจากที่นางเอกสาวตอบทุกอย่างไป จนถึงณวันนี้ก็ยังไม่ได้รับฟังคำตอบจากก้องเลยว่า สาเหตุที่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์คืออะไร เพราะว่าหลายคนก็เคยเชียร์และลุ้นแถมยกให้ก้องกับเกรซเป็นคู่กิ่งทองใบหยก แต่ช่วงนี้ก็คงต้องซดน้ำใบบัวบกแก้ช้ำในไปอีกนาน ส่วนคู่ของมนรักฮิปฮอปอย่างนักแสดงสาวหน้าหวาน ปรางกัญญ์ณรัณ ที่เพิ่งออกมายอมรับว่าลดระดับความสัมพันธ์กับหนุ่มโต้ง นักร้องวงสาวไซด้วยเหตุผลเรื่องของเวลาและไลฟ์สไตล์ที่ไปด้วยกันไม่ได้ ตอนนี้ได้ลดสถานะกันลงมาแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน และวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปไหนด้วยกันอีก สาเหตุเพราะเรื่องของเวลา ซึ่งความสัมพันธ์มันต้องใช้พัฒนาการ และเราไลฟ์สไตล์ก็ไม่ค่อยเหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็ยิ่งจะไม่ค่อยมีเวลา มันก็เลยทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ เฮ้ย เวลาและปัญหาสะสมเนี่ย เป็นเหตุผล basic ของคนบันเทิงจริงๆ ปิดท้ายกับเรื่องหัวใจที่ยังคงคลุมเครือของพระเอกหนุ่มเจ้าเสน่ห์อย่างพอสรัน ซึ่งก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับเกรซ น้องสาวของเพื่อนอย่างกิฟต์ออลีน แถมพี่สาวอย่างกิฟต์ยังออกตัวเบรกเอียดเลยค่ะว่าไม่ปลื้มพอส เพราะชอบทำให้น้องสาวเสียใจ ประกาศตัดความเป็นเพื่อน และยังออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดค่ะว่าเกรซเลิกคุยกับพอสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าฝ่ายชายยังคิดว่าตัวเองคุยอยู่ก็แล้วแต่จะคิด รักหมดความหวานก็หลบไปเลียแผลใจกันเป็นแถว